ค่ะ นมัสการค่ะ
ครับ
อ้าวเจริญพร นิวพาโชค ดวงพารวย
ค่ะ
ครับครับปู่ปู่งวดก่อนได้โชคได้ลาภไหมครับปู่
ได้ห้าหนึ่ง
โอ้ได้ได้มาจากไหนครับปู่เลขห้าหนึ่งครับ
ได้ห้าหนึ่งจากศาลปู่วิชัย
โอ้ครับถูกถูกกันเยอะไหมครับปู่งวดก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ
ถูกคนละยี่สิบสามสิบบาท พวกพ่อขาวแม่ขาวพวก
อ๋อค่ะไทบ้านก็พอได้กันอยู่เนาะค่ะ
อ๋อถูกถูกกเออไทยไทยบ้านก็ได้อยู่ใช่ไหมครับปู่
แต่หลวงพ่อก็ได้ลอตเตอรี่หาหนึ่งหกใบ
โอ้ครับครับโอ้หมานเนาะปู่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ออกเอกชนอีกสามร้อย
โอ้เยอะเยอะอยู่นะครับปู่
งวดก่อนนั้นนิว
ครับ
ค่ะ
งวดที่มันออกไปห้าหนึ่งนะ
ปู่ ครับ
หลวงปู่เอาหนึ่งห้าสิบเอ็ดใบนะ มันออกห้าหนึ่งเลยถูกเอกชนสองร้อยทั้งงวดที่ห้าหนึ่งนะ
ครับครับปู่
อ๋อค่ะ
อืม
51 รอบก่อนเนาะค่ะปู่ เพราะว่ามันออก
เออ
2 รอบแล้วเนาะ
มันออกสองรอบเดีย
ค่ะ
ครับ
ไอ้เมื่อวันพระนั่นเขาก็เลี้ยงสารไอ้หลวงพ่อเขามาเลี้ยงนะเลี้ยงไก่
ครับ
อ๋อเขามากับอะไร
อืม ค่ะ
แต่เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงน้ำหวานน้ำแดงของหวานของเขา
ครับ
เลขหางประทัดเด้อเตรียมจดเจ็ดสี่
ค่ะ หางประทัดวัน
หางประทัดสามตัวสี่เจ็ดเก้า
479
อืม แล้วก็สองตัวหกสอง
479 กับ 62
อ๋อ
โอ้ อั่น
อ๋อปู่
หมาอยู่วัดปู่นี่หลายแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
เดี๋ยวฟังก็ได้ยินหมามันเห่าหลายคน
ครับครับครับปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินหนีสุนัขก่อนก็ได้ครับ
สี่เจ็ดเก้าเขียนแล้วใช่ไหม
ครับสี่เจ็ดเก้าแล้วก็อะไรอีกนะครับปู่
ค่ะ
หกสองหกสอง
อ๋อสี่เจ็ดเก้ากับหกสอง
เออเลขหางประทัด
ครับปู่
ทีนี้มาจุดในเลขทูบอยู่บนในไก่ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เออเข้าประจำนะนิวเลข
ค่ะ
อยู่ศาลปู่วิชัยนะ
โอ้ครับ โอ้ปู่ปู่ถูกกับศาลปู่วิชัยมากี่งวดแล้วครับปู่
โอ้ถูกบ่อยถูกอยู่เรื่อยอยู่สารปู่วิชานี่แหละ
อ๋อครับครับปู่อ๋อแสดงว่าไปขอกับปู่ท่านทีไรนี่ถูกตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ปู่ให้เขาไปเลี้ยงในทุกวันพระยังไง
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
อืมแสดงว่าภูมิอยู่ที่วัดปู่นี่ก็คือว่าศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมครับปู่
ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเรานับถือนะ
ครับครับปู่
เออ จะหมดก็ไม่หมดสักทีก็ให้มาเรื่อยๆอยู่
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ให้อยู่เรื่อย
อ๋อก็ ครับคือว่า
เป็นเจ้าที่อยู่วัดจั่งซี้บ่ค่ะ
แมน
อ๋อครับก็คือว่าญาติโยมแล้วก็แม่ออกแม่ขาวนี่ก็ถูกกันตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ถูก
อืมครับครับ
วันที่ ที่หวยจะออกวันที่หนึ่งกุมภานะนิว
ครับ
หลวงปู่ไปที่ไม้มา
ครับ
แต่ซื้อไว้เลยประทัดน่ะ
ครับ
เออพอจะเลขออกเลขล่างออกห้าหนึ่ง
ครับ
ก็รู้ว่าลอตเตอรี่ได้แล้วหกใบ
ครับ
อ๋อค่ะ
เออ ก็เอกชนอีกสามร้อย
อ๋อครับ
อ๋อมันเข้าเลขหางประทัดแม่นบ่ค่ะปู่งวดที่ผ่านมา
เขาเรียกทูบเดี๋ยวเรียกทูบด้วย
อ๋อครับครับปู่
ค่ะ
ทีนี้เรามีทุนแล้วใช่ไหมข้างล่างเนาะมีห้าหนึ่งแล้ว
ครับปู่
ไปรอรุ่นข้างบน โอ้ยหลวงปู่ก็ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้ตั้งมากเลย
ครับ
ถ้าไอ้เจ็ดอยู่กลางสักตัวหนึ่งสองแสนแตกเลย
โอ้ถ้ามันออกเจ็ดศูนย์นี่ปู่ได้สองแสนเลยใช่ไหมครับปู่
สองแสนกว่านะมันออกไอ้
โอ้
หลวงปู่ซื้อไอ้สามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ
อืม หนักเหมือนกันแหละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
โอ้เสียดายเนาะปู่
นี่มันถูกตัวเบามัน
ครับครับปู่อืมก็เสียดายเนาะถ้าออกเจ็ดศูนย์นี่น่าจะแสนแตกเลยใช่ไหมครับปู่
อืม ไอ้วันนั้นพอจะหวยออกหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วเตะแล้วปู่เอาประทัดมาไอ้สองพันนัดมาจุดฉลองเฉยๆนะไม่ได้ขอนะ
ครับ
ค่ะ
เออจุดโดยแบบ เราจุดเอาเรื่องเอาใจเรานะ แต่หางประทัดจะเอาลงไหมชอบไหม
ครับครับ
หางประทัดที่จุดวันแรกนะ
อ๋อที่จุดวันแรกใช่ไหมคะเอาไหมคะพี่นิว
อ๋อจุดจุด
เออแต่สองตัวล่างไอ้สองตัวไปออกลาวแล้ว
อ๋อตัวตัวไหน
อ๋อ
จุดวันแรกในวันที่หนึ่งเลยไอ้สามเก้าสี่แล้วก็สองแปด
ไปออก อ๋อ
สามเก้าสี่
เออ
หรือเราเอา
นั่นแหละเราจุดไปขอแล้วเราจุดฉลองไป
อ๋อจุดไม่ได้จุดขอแต่ว่าจุดฉลองเฉยๆใช่ไหมครับปู่
เออจุดฉลองแล้วมันเลขมันเข้าห้าหนึ่งยังไง
อ๋อครับครับครับอืม
เออ นั่นแหละไปตลาดวันที่หนึ่งนั่นแหละ ซื้อมาไว้เตรียมรอเลยนะ
ครับครับ อืมครับแต่ว่าอันสี่เจ็ดเก้ากับหกสองเนี่ยก็คือปู่จุดขอใช่ไหมครับปู่
เอาลง ขอส่วนนี้จุดขอแล้วก็เลขจุดธูป
อืม
แต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าจัดไว้แล้ว
โอ
ลอตเตอ้รี่
ครับครับปู่ซื้อลอตเตอรี่เยอะไหมครับปู่งวดนี้
วันนี้มีแต่ไอ้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านิว
อ๋อครับครับ
อย่างอื่นยังไม่เอาเลย
ครับครับปู่
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ยังไม่เอา
ครับ
ไว้รอเอกชนไป มั่นใจเลขธูป
อืม ครับครับปู่
ที่สุดเลยอืม
ครับอ๋อส่วนใหญ่นี่หลักๆมันจะออกเลขธูปบ่อยมากเลยใช่ไหมครับปู่
ออกธูปส่วนมากออกธูป
อ๋อครับครับครับปู่
แต่ธูปหลวงปู่ชอบนะเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
ที่ชอบนะ
ครับ
อืมถ้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามันก็ตรงกับไอ้เบอร์โทรของหลวงปู่
ครับ
ชอบอยู่
อ๋อครับครับแล้วแล้วแล้วปู่เคยมีโชคมีลาภกับเลขนิมิตฝันไหมครับปู่
แต่งวด ไอ้งวดที่ผ่านมานะแล้วก็นิมิตไป
ครับ
เองก็นิมิตไม่เก่ง มันมันก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะ
ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยมา เออเด็กน้อยมันจริงมีหนึ่งว่าเลยคิดอยู่ มันก็มีห้าหนึ่งจริงๆ
ครับครับปู่
อืมค่ะ
แต่งวดนี้ยังเลย
อ๋อครับ
ก็เผื่อปู่ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
อืม เออเผื่อปู่ฝันดีนะครับ
เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับแล้วแล้วปู่ปู่เคย
เดี๋ยวล็อกว่าสุดแต่ก็อีกว่าฮะ
ครับ
ค่ะ
นี่มี
ครับ
จับลอตเตอรี่ก็จับห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
จับไว้ลอตเตอรี่หกหางแค่นี้แหละ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็คือเน้นเลขธูปเลยเนาะค่ะ
อืม เออ มันซื้อตามเลขถูกหลวงปู่อะ
ค่ะ
ครับ
งามอยู่เนาะ70
เออเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้
อืม มันน่านะ มันไม่ออกงวดที่แล้วมันจะมางวดนี้ไหม
ค่ะ
อืมครับปู่
หลวงปู่ก็ นั่งฟังเนาะรางวัลที่หนึ่งมันเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดมันก็พอว่าหน่อยไหมเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยหมดท่าเลย
ครับครับปู่เสียดาย
เป็นหามยังสิมีผู้ถูกหลายกว่านั้นอยู่เนาะค่ะ
เออ
เออออกเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดนี่ก็สิได้เงินต่างอยู่
ค่ะ
อืมครับครับปู่ครับเดี๋ยวงวดนี้ก็รอลุ้นกันใหม่นะครับ
อืม รอโค้งสุดท้ายอีกสักหน่อยดูเจีย
ครับ
เออ
ครับครับก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับปู่
ค่ะ
อาขอเจริญพรเด้อ FC ญาติโยมทุกท่านทุกคน
ครับครับ
ลองดูเลขธูปนะห้าเจ็ดศูนย์นะ
ครับครับปู่ครับครับ
ตัดเล่นเอา เออขอเจริญพร
ครับสาธุครับปู่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมาก ๆค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่โคราชนะครับผมของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับงวดก่อนปู่ก็ได้โชคได้ลาภ51 ตรงๆเลยนะครับก็ถือว่าถูกเยอะพอสมควรนะครับงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะสำหรับแนวทางของปู่ได้มาแล้วชุดต่องวดนะครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ